คือ สามสิบสี่ รายการเนี่ยนะคะ แต่บุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องรวมถึงนิติบุคคลด้วยเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตกลงมูลค่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกกันว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามพันสองร้อย กว่าล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วนะคะ รายการทั้งหมดที่ทางปปง.ได้มีการยึดแล้วก็อายัดไว้มีอยู่ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทด้วยกัน ทางปปง.นะคะได้มีหนังสือฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชมคะประมาณสักเกือบ ยี่สิบ หน้าด้วยกัน เรื่องอายัดทรัพย์สินเกี่ยวกับการกระทำผิดไว้ชั่วคราวนั่นก็คือเรื่องของการอายัดทรัพย์นั่นเองเนี่ยนะคะโอ้โหมีทั้งรายชื่อมีทั้งตารางที่เขาเรียกว่าเป็นตารางในการยึดทรัพย์มีการประเมินมูลค่าทรัพย์สินรายการทรัพย์สินผู้ถือครองต่างๆหลายท่านอาจจะยังสับสนว่าตกลงกี่รายชื่อกันแน่นะคะคุณผู้ชมคะสรุปแล้วนะคะทั้งหมดมี
ค่ะ
ยี่สิบสี่ รายชื่อด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ปปง.ดำเนินการอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวรวมนายอภิมุขและพวกนะคะฐานฉ้อโกงหุ้นมสามสิบสี่ รายการมูลค่าทรัพย์สินประมาณ
อืม
ห้าพันสามร้อย กว่าล้านบาทพร้อมดอกผลด้วย
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยทางหนังสือของทางปปง.เนี่ยนะคะได้มีการชี้แจงตั้งแต่เรื่องของรายชื่อนะคะตัวบุคคลความเกี่ยวข้องกับนายอภิมุขต่างๆเนี่ยนะคะรายละเอียดสำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมคะที่ทางปปง.มีการชี้แจงในหนังสือฉบับนี้ก็บอกว่านายอภิมุขบำรุงวงศ์กับพวกมีความตั้งใจในการที่จะไม่ชำระค่าหุ้นมาตั้งแต่แรก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และกลุ่มบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องดังกล่าวเป็นกลุ่มบุคคลที่ได้รู้เห็นและร่วมกันวางแผนดำเนินการมาตั้งแต่แรกนี่ในหนังสือปปง.ชี้แจงแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ ชัดเจนเลย
ขณะเดียวกันยังมีการพูดถึงเจตนาหลีกเลี่ยงการทำรายการซื้อขายที่ต้องขออนุญาตจากตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ซึ่งนะคะมันก็คือการขายแบบ Big Lot น่ะนะคะ
อ๋อ
Big Lot คือปริมาณการซื้อขายตั้งแต่ หนึ่ง ล้านหุ้นมูลค่าซื้อขายตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไปนะคะและกรณีขนาดของรายการเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนหรือทำให้ผู้ที่ถือครองหลักทรัพย์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้ถ้าเป็นไปตามนี้คุณลลิตาคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องรายงานให้ตลาดหลักทรัพย์ถ้าทราบทันทีที่ทำรายการเสร็จและยังพบว่ามีเจตนาปกปิดข้อมูลและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการถือหุ้นของตัวเองจากการกระทำอะไรไปเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยถ้าหากซื้อขาย เอ็น ดี วี อาร์ ก็จะทำให้เสียสิทธิ์ในการโหวตฐานะผู้ถือหุ้นรวมถึงเสียสิทธิประโยชน์ในการรับเงินปันผล หากมีการปิดสมุดทะเบียนจะไม่ปรากฏชื่อในการปิดสมุดทะเบียนซึ่งจะทำให้ผู้ลงทุนหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่เห็นข้อมูล
แล้วทีนี้คืออันนี้คือมีการเปิดเผยรายชื่อนะคะของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะกับการซื้อหุ้นมอเนี่ยแล้วก็มออาเนี่ยนะคะเขาบอกโอ้โหเยอะมาก ยี่สิบ กว่ารายชื่อ แล้วก็มีการแจกแจงนะคะทั้งในส่วนของโบรกเกอร์ที่ดูแลรวมถึงมูลค่าในการส่งคำสั่งขายด้วย
ค่ะเอาคนแรกเลยคนนี้เป็นคนซื้อนะคะคุณอภิมุขบำรุงวงศ์นะคะบัญชีที่ถูกอายัดไว้เนี่ยสี่ร้อยห้าล้านบาทนะคะ
ค่ะ บาท ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไอราคุณชิติพันธ์กล่อมจิตเจริญนะคะอายัดไว้ประมาณสักแปดล้านบาทอยู่บลไอราเช่นเดียวกันคุณวสันต์จาวลานะคะบล เอ เอส แอล เจ็ดสิบแปดล้านบาท
อืม
คุณศิริศักดิ์ปิยทัศน์ศรีกุลเอเอส
ของมอ
แอล เหมือนกันนะคะสามร้อยหกสิบเก้าล้าน
ค่ะ
คุณสามารถฉั่วสิริพัฒนา เอ เอส แอล หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้าน
มีคุณวสันต์จาวลานะคะ
อันนี้เป็นเป็นล็อตที่สองที่อยู่กับเอเชียเวล
อื
นะคะมูลค่าประมาณห้าสิบห้าล้านคุณประยูรอัศการนะคะบลเอเชียเวลเช่นเดียวกันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านนายธรรมนูญเวชวิทยาคลังขลังนะคะเอเชียเวลสิบเอ็ดล้านนะคะ
ม ค่ะ
นายอภิชาติบำรุงวงศ์นะคะอีกสิบห้าล้านคุณอธิพัฒน์พรประภานะคะหกร้อยกว่าล้านด้วยกันอยู่ที่บลบัวหลวงค่ะ
ยังมีคุณชิติพันธ์นะคะกล่อมจิตเจริญนะคะเก้าล้านบาทนะคะผ่านโบรกเกอร์บลบัวหลวงนะคะมีคุณไพศาลเกษมสิรินาวินหกล้านบาทนะคะบลบัวหลวงเช่นกันนายธนยุทธเลิกรักษาสองล้านบาทนะคะบลบัวหลวงนางสาวจิรวรรณชัยพงผาติค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านบาทค่ะบลดาโอแล้วก็นายสมนึกกยาวัฒนกิจสองล้านเก้าแสนบาทนะคะผ่านบล ดี บี เอส นะคะและยังมีภายใต้บริษัทด้วยนะคะ
เป็นนิติบุคคล
อ่า
ตรงหัวแคปิตอลนะคะอยู่ที่ ดี บี เอส อันนี้ก็ถูกอายัดไว้หนึ่งร้อยสองล้านบาท
ค่ะ
นายปริญญาปริญญานุสรณ์นะคะแล้วก็นายกันพลปริญญานุสรณ์นี่ก็ถูกอายัดในบัญชีของฟินันเซียไซรัสตัวเลขตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
นางสาวอรเก้ากายสิทธิ์นะคะ Innovate X
ค่ะ
เอกพัฒน์พรประภาก็ Innovate X เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่มีนางอรพินพรประภาคนนี้ก็ผ่านบล Innovel X นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านบาทนายเกรียงศักดิ์วงโอสถพาณิชย์นะคะอีกประมาณเจ็ดล้านบาทนายมั่นคงเสถียรธิรกุลนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านบาทนายพิเชษผลสุวรรณห้าล้านบาทนายเกรียงศักดิ์วงโอสถพาณิชย์ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านบาทแล้วก็นายมั่นคงเสถียรธิรกุลค่ะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะนี่ยังมีอีกค่ะคุณราชนี
สามสิบสี่ รายการมีทั้งบุคคล
ใช่
แล้วก็นิติบุคคล แต่ถ้าหากให้คุณผู้ชมดูนิติบุคคลเนี่ยจะมีอยู่สองชื่อ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นไปแล้วว่าคือตงหัวแคปิตอล
ใช่
ในรายการที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยคือบริษัทตงหัวมีเดียแลบจำกัด
ค่ะ
ที่อยู่บัญชีกับทางบล.หยวนต้านะคะ
ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูถัดมารายชื่อที่ สามสิบ นายสมนึกกยาวัฒนกิจบล.หยวนต้า อันนี้เป็นในนามของบุคคล
อืม ค่ะ
แต่นายสมนึกเนี่ยเป็นประธานกรรมการของตงหัวโฮลดิ้ง ตงหัวโฮลดิ้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมี สอง บริษัทที่เข้าไปถือหุ้นประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตงหัวมีเดียแลบแล้วก็เมื่อสักครู่ก็คือตงหัวแคปิตอล
อืม
แต่ว่านายสมนึกกยาวัฒนกิจเนี่ยนะคะเป็นประธานกรรมการและถูกอายัดทรัพย์ในนามของบุคคล
ค่ะ
นะคะ
สิบสี่ล้าน
อยู่ที่หยวนต้าประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสนกว่าบาทด้วยกัน
ค่ะ
คือทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือ สามสิบสี่ รายการเนี่ยนะคะแต่บุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องรวมถึงนิติบุคคลด้วยเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แต่นี่คือเครือข่ายที่ทางกรุงเทพธุรกิจ
รวบรวมไว้
รวบรวมแล้วก็สรุปมาให้คุณผู้ชมได้ดู ดูคุณวสันต์จาวลา นั่นคือถูกอายัดทั้งหมดคือ
อืม
สาม บัญชี
สามบัญชีนะคะ
เอ เอส แอล
เอ เอส แอล นะคะ เจ็ดสิบแปดล้านแล้วก็จีเอ็มโอแซดคอม
Asia Well อีกบริษัทหนึ่งคือ
นะคะ ประมาณ ยี่สิบหก ล้าน นี่อันนี้ก็คือเป็นถือผู้ถือหุ้นมอด้วยนะ
อืม
คุณวสันต์เนี่ย
ค่ะ คุณธรรมนูญก็ถูกอายัดคือทั้งหมดนี้นะคะที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ คนด้วยกัน
ใช
นะคะแล้วก็ตกลงมูลค่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกกันว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
่
สามพันสองร้อย กว่าล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วนะคะ รายการทั้งหมดที่ทางปปง.ได้มีการยึดแล้วก็อายัดไว้มีอยู่ทั้งหมด ห้าพันเจ็ดสิบสอง
สามร้อย
ล้านบาทด้วยกัน
อย่างที่บอกก็ต้องอายัดเอาไว้ชั่วคราวนะคะ ก่อนที่จะมีผลการสอบสวนเสร็จสิ้นนะคะ